สวัสดีครับพ่อพี่น้องวันนี้ก็มาอยู่กับช่องพอเพียงเลี้ยงตัวใดนะครับเนาะอยู่ตลาดนัดบ้านขาม บ้านหนองขามตำบลหนองขามอำเภอคอนสวรรค์จังหวัดชัยภูมิพี่น้องเด้อ ตรงกับเช้าวันจันทร์ที่ 10 มิถุนายน 2567 ครับพี่น้อง พาไปเปิดข้างในพี่น้องเนาะ ตลาดแห่งนี้เปิดอยู่ทุกวันจันทร์พี่น้องเอางัวควายลงรถ ครับวันนี้มาอยู่กับพ่อหมานพ่อหมานสวัสดีครับผม
ครับครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้เกี่ยวเขาไอ้บ้านเขาเรียบร้อยแล้วเนาะ
ครับวันแล้วแล้ว
ลุยเนาะบัตตานีเนาะ
วันเมื่อวานแล้วเมื่อวานแล้วเบิดแล้ว
ได้จากตัวครับเนี่ยเอามาจากตัวมือเนี่ย
ผมว่าสี่แม่ลูกสองครับแม่สาวสองครับ
แม่ลูกสองโคมจี
สี่ แม่ลูกบ่แม่ลูกคมเดียวครับ
มีลูกโคมหนึ่งแม่สาวสาม
แม่สาวสอง
แม่สาวสองโอ้
สี่ตัวครับ
อันนี้เป็นลูกเขาจีเนี่ยตัวนี้ลูกเขาแม่ลูก
ครับครับลูกแม่ไงนะครับ
โอ้ตัวผู้ตัวแม่
ตัวนี้เป็นลูกแม่ไงนี่
ลูกตัวผู้ตัวแม่เนี่ย
ตัวแม่ครับ
ลูกตัวแม่เนาะ โอ
แม่ครับลูกตัว้แม่ย่างดี
อันนี้เด้แม่สาวนี่เด้ถามแม่สาวนี่ก่อน
แม่สาวกับรายละ12,500ครับ
ได้แม่12,500เนาะแม่สาวนี่เนาะ
ครับรายละ 12,500
ครับอันนี้เห็นแตนายเนี่ยกับมือ2,500
ครับแมนครับ
ครับอันแม่ลูกนี่เด้
แม่ลูกกับว่าเดียว23,500ครับ
ครับ23,500เนาะ
แม่ครับ
ครับประมาณครับ เอาประมาณเอาเบอร์มาเด้เดี๋ยวผมที่อันนั่นให้ ค่อยไปท้ายข้างหน้า นี่นะครับเบอร์ประมาณนะครับเด้อ 0972389252 0967573435 ครับเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์ของเราครับผม
ครับเปิดร้านครับ
ครับโทรหาเราได้ครับ
ลงอยู่บ้านลงดินลงอย่างแบบ
ครับ ที่บ้านก็มีนะพ่อเนาะโทรหาได้
มีอยู่บ้านหลายหลายครับ
หลายตัวนะพ่อส่วนมากเป็นง้อแม่สาวดิพ่อ
ครับเป็นว่าแม่สาวแม่ลูกก็มีอยู่บ้าน
แม่ลูกก็มีเนาะเอาครับต่อถ่ายชัดๆ ตัวนี้เราเปิดไป12,500ได้พี่น้องเด้อ12,500
ครับ
เป็นง้อแม่สาว เอา เนี่ยครับลูกอันนี้ลูกเขาลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่ครับ
แต่นี่แม่นี่ก็เป็นตัวแม่
ครับแม่กับลูกแรกครับพ่อลูกแรก
ลูกแรกก็เราห้องไป23,000เนาะ 23,500เนาะประมาณเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ 23,500
ตัวอะไรอีกเนาะ
ครับครับต่อได้อีกครับ
ครับครับ
ต่อรองกันได้คือเก่าแหละครับ
ครับโทรหาเราเลยนะครับพี่น้องเด้อต่อรองกันได้ไปส่งได้คันบ่ไก่กระทงได้ไก่กระทงได้คือเก่าเนาะว่าจะ
มีปัญหาหรอกครับ ส่งได้ครับ ไปก็ส่งได้ครับ
ตกลงได้ว่าซื้อขายกันได้เนาะประมาณเนาะ
ครับครับ
ครับประมาณครับขอให้ได้ขายครับผม
ครับผมครับครับ
เนี่ยเบิ้งลูกเขาครับเนี่ยลูกเขา
ลูกโอ้ลูกดีเด้อเดี๋ยวตัวเมียดากไม่เป็น
ลูกงาม เราห้องไป23,000นะพี่น้องเด้อบ่แพงเด้อครับเนี่ยลูกเขาอะ ลูกก็สีแดงดี ลูกก็ได้2 เดือนกว่าแล้วครับ มาลูกมา เอา ครับ เอาได้แล้วพ่อหมันได้แล้วครับผม มันแคบ ครับคุณพ่อสวัสดีครับผมครับขอจะถ่ายนะครับ ได้วัวไอ้ควายดิครับพ่อ
ครับ
ตัวผู้ตัวแม่ครับเนี่ย
ตัวเมีย
ตัวเมียเป็นแม่สาวดิพ่อ
แม่สาว ขึ้นจะนึงอะไรบ่ได้บ่รู้จักว่าควายขึ้น
เตี้ยมันจี้ขึ้นมันที่ทับไปสิพ่อ
คือทับมัน
เขามีลูกกว่าหนึ่งเหรอเขามี พ่อเขาบ่ พ่อเขาสายตัวไหน
บ่รู้จักกันนะบ่ถามเขา
โอ้ซื้อมากันเนาะพ่อเนาะแต่ขึ้นแล้วเนาะ
มากัน
ว่าแต่งามดีเนาะพ่อเนาะ เนี่ยพ่อเปิดไว้เท่าไหร่หนึ่งเหรอ
เปิดไป
เปิดไว้เท่าไหร่ครับ
1,500
เปิดไว้
ครับ 16,500
16,500เนาะครับต่อรองได้อีกคุณพ่อมีเบอร์โทรศัพท์บ่
นี่ครับ
เอาครับบอกนะครับผม
094
094
371
371
9150
9150คุณพ่อยังครับผม
สุวิทย์
พ่อสวิตเนาะบ้านอยู่ไหนครับเนี่ย
น้องเต้า
บ้านนี้สิครับ
บ่อน้องเต้าเส้นสนามนั่ง
น้องเต้า โอเกมเต้าแก้สนามนางที่บ้านมีงัวป่ะพ่อ
มีครับหัว
งัวก็มาน้ำ
ครับ
โอ้ครับเอามีตังใดนะพ่อเนาะครับครับเอา
หัวหลายตัวอยู่บ้านก็หลาย
เป็นงัวงามที่พ่อ
ก็ธรรมดา
งามงัวเลี้ยงเนาะ
ครับหัวเลี้ยง
โทรได้สั่งได้เนาะ
ครับ
ครับผมแล้วก็ อยากได้อย่างไรก็โทรศัพท์เบิ้งไลน์น้ำกันนะพ่อเนาะครับผมเอาครับ
ดวงแดงดวงแดงแม่ฉันไม่ได้ฉันด้วย
เนี่ยครับ เนี่ยครับท้ายของคุณพ่อไปเลยครับเด้อเนี่ยเรา
จวงจวง
เอาเนี่ย นี่
จ้าควายงามค่ะควายงาม
ที่เอาบ่ล่ะ คนงานผู้คน
จ้า
คนงานคือคนเนาะเอาครับเนี่ยครับลองวางไว้นะครับเด้ออยากได้โทรหาเราครับผม
จ้า
ครับมื้อนี้มีเชาเล่นะพี่น้องเด้อ เนี่ยครับเล่ผู อันเราก็เพียงที่ถามเจ้าของเพื่อนไหนเจ้าของเพื่อนอยู่ใส่บุญเนี่ย มีเชาเล่ผูมาตัวหนึ่งครับโอ้ วันตึกด้วยครับสายเนื้อครับสายเนื้อเชาเล่ผูครับพี่น้อง สายผูอันนี้สายตัวแม่มีตัวหนึ่งหนึ่งแม่หนึ่งแม่หนึ่งผูพี่น้องเชลเล่อีกเด้อครับเอซีอยากเบิ้งเชลเล่ครับผมทายมาให้เบิ้งละ ของผู้ใดเนาะครับเนี่ยเชลเล่เนี่ย ของพี่เตี่ย โอ้คุณพี่สวัสดีครับผม
จ้า
ครับผมช่องพอเพียงนะครับเด้อพอเพียงในตัวได้ อันนี้เป็นเชลเล่ดิครับแม่
ใช่
ทับยัง
ทับแล้วจ้าท้องแล้ว
ท้องกับตัวไหนครับ ท้องกับบามันดีครับโอ้ท้องกับไอ มีกับแบบเชลเล่กันเนาะเจ้าไทเกอร์เอาคุณแม่เทียนผมนะ ครับผมเนี่ยครับท้องไปแล้วเด้อครับสถานะเขาท้องแล้วทับ แล้วครับเจ้ากับเดอะไทเกอร์
ทับได้5 เดือนนะ
ท้องหาเดือนแล้วนะ
จ้ะกำหนดคลอดได้เดือนธันวา
โอ้ นะครับ
7 ธันวา
นี่นะครับเด้อ คลอดท้องทับวันที่25 กุมภาพันธ์ 67กำหนดคลอด7 ธันวา 67เนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
เอาครับผม เปิดไว้เท่าไหร่ครับตัวเนี้ยตัวงามๆนะ
แม่ลูกเปิดไว้42จ้ะ
โอ้เป็นแม่ลูกสิครับ
แม่นจ้ะ
แม่ลูกนี่ในท้องอีก
แม่นจ้ะสามตัว
3 ตัว
แม่น
42,000
จ้ะ
โอ้คุณพี่มีเบอร์โทรศัพท์บ่
093 767
093 767
0020
0020คุณพี่ยังครับผม
จ้ะพึ่งจ้ะ
คุณพี่พึ่งเนาะโอ้คุณพี่พึ่งโอ้เห็นแต่อันใน YouTube <laughs> คุณพี่พึ่งครับคุณพี่ขอบคุณนะครับขอบคุณครับผม
จ้ะ
47,000เนาะคุณพี่เนาะ
42
โอ้42นั่นนะขึ้นราคาให้อีกแล้ว งอมันงามเนาะ42ครับ ของพี่ในห้อยพึ่งนะพี่น้องเด้อเนี่ยเราห้องเอาไว้ เป็นงัวชาโลเล่ลูกผูครับ ทับไว้แล้ว5 เดือนแล้วครับเจ้าทิกเกอร์ครับพี่น้องเด้อ เนื้อดังดีเนาะคุณแม่เนาะ โอ้ ครับ ชาโลเล่งามๆหัวล้วนพี่น้อง นี่เบิ้งลูกเขาครับเนี่ย เบิ้งลูก แม่ลูกนะครับเราห้องไว้42,000ครับแม่กระทับแล้วครับท้อง5 เดือนแล้วครับผมพี่น้อง เอาครับโทรหาเรานะครับเด้อของน้องห้อยพึ่งครับผม พ่อของพี่นี้สวัสดีครับผม เอาพี่เป็นยูทูบเบอร์น้ำดีเนี่ย <laughs> เอามาถ่ายน้ำไปยังผมเนี่ย
กำลังสิถ่ายลง
เอาเฮ็ดเป็นน้ำขายน้ำได้จังมาเนี่ยพี่
หนึ่งว่าสาวสวยจ้ะ
โอ้ได้มาจากตัวมือเนี่ย
สองคู่ สี่โตสองคู่
อ๋ออยู่ทั้งรถสองอยู่นี่สองเอาตัวนี้เป็นยังไงตัวสีขาวเนี่ยครับ
จ้ะ ราคา
เอาเปิดราคาไว้ก่อนเนาะ
เปิดไว้17,000จ้ะ
17,000เนาะเป็นงัวบามันเนาะบามันเป็นสถานะเขาเป็น
จ้ะ
แม่สาวอยู่เนาะ
จ้าแม่สาวจ้ะ
ได้เจอเราเฮ้ยนี่พี่
มันสิได้ปีกว่าแล้ว
เนาะปีกว่าเนาะใกล้แล้วนะเนาะ
ก็สิได้ทับแล้ว
นี่แหละครับเด้อเป็นงัวแม่ขาวขาวโบดเนาะ หัวโล้นพร้อมเด้อนี่พี่น้องเนื้อหนังดีพี่น้องเด้อนี่เบิ้งมือเรื่องดีทุกอย่างนะครับพี่น้อง เปิดตัวนี้เปิดไว้17เท่าไหร่ก็
17,500
17,500เนาะเอาเบิ้งอีกรอบนึงครับ ครับนี่เพศดำครับเพศอมน้อยนึงครับพี่น้อง ครับของพี่นี้ของหอยตันบ่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อเราได้ตรงหัวงามๆมากครับเมื่อนี้ เอาตัวนี้ตัวไหนครับอีกตัวนึงเนี่ยราคาเท่าไหร่เนี่ย
ราคาเดียวกันจ้ะ 17,500
นี่ก็17,500กันเนาะ
จ้า ราคากับคุยได้จ้ะ
ขายคุยได้ต่อรองได้เนาะเป็นงัวนี่เป็นสีแดงนะพี่น้องเด้อ
จ้า
ห้อง17,500ครับเป็นราคาห้องพี่น้อง ห้อง17,500เป็นราคาห้องครับหัวโล้น ครับ ครับ นี่เอาไทยเป็นแม่สาวเพื่อนครับโบดเนื้อหนังดีพี่น้องเนี่ย เป็นราคาเป็นแม่สาวห้อง17,500เป็นราคาห้องเด้อ
บ่มีตำหนิจ้ารับประกัน
บ่มีตำหนิจากยางครับต่อรองเราได้อีกครับ เดี๋ยวจะถามเบอร์โทรศัพท์ให้เราให้ เอาทีนี้นี่เดี๋ยวเทืองๆนี่เดี๋ยว
คู่นี้เปิดไว้26,000จ้ะ
26,000ตกตัวแล้วตกตัวละหมื่น
คู่หนึ่งคู่หนึ่ง
โอ้ถ้าตัวเดียว
ตัวละ13,000
ถ้าตัวละ13,000ถ้ายกคู่
26,000 25,500ขาย
ก็ว่าอยู่ <laughs> ตัวละ
ตัวละ
13,000
จ้าถ้าเปิดตัวเดียวตัวละ13,000
ถ้าแยกตัวละ13,000ถ้ารวมเอา25,000
จ้า25,000
ทวนเดียว
5,000ก็ได้
25,000ก็ได้ว่าเนาะว่าได้ต่อเนาะ
จะขาย 25,000 ก็ขาย
ครับ25,000ขายเอาครับ โอ้งามในตัวนี้ครับเนี่ย เนื้อหนังดีครับพี่น้องของควายตันครับงอเรางามเลยนะครับเนี่ย25,000ตอนรองได้อีกบ่เนี่ยถ้ายกคู่
ก็ได้นิดน้อยจ้า
ได้นิดหน่อยเนาะ โอ้เนื้อหนังดีนะครับงอคู่เนี่ยงองามคู่เลยนะครับของควายตันพี่น้อง นี่ครับเราเปิดไว้25,000ครับ เปิดไว้25,000เป็นยกคู่ได้พี่น้องเด้อถ้าแยกเราเปิดไว้ตัว13ครับ เนี่ยท้ายให้ชัดๆครับ นี่ครับอีกคู่นึงครับพี่น้อง ครับนี่ครับอีกไทยฟังนี่นะพี่น้องเด้อนี่ของ
ไทยตัวแดงเห็นน้ำเนี่ย
เนี่ยครับของอัน ของห้อยนี้ครับห้อยนี้ห้อยตันครับเรามีแตงงวงงามๆนะพี่น้อง ห้อยนี้ห้อยตันบัวใหญ่ ครับ โทรสั่งเราได้เลยครับเด้อโทรสั่งเราได้ อยากได้แบบไหนร้อยไหนให้เราคัดหาให้ครับพี่น้อง เรามีแต่ตัวงามคันงัวผ่านสองอันห้อยนี้กับห้อยตันนี่ บ่ต้องห่วงว่ามีตำหนิเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้บ่ได้เชียร์เด้อครับเนี่ยเว้าความจริงให้ฟัง ครับ เอาให้นี้บอกเบอร์เนี่ยให้นี้
086
086
160
160
8610ค่ะ
8610ห้อยนี้ห้อยตั้นบ่ใหญ่เนาะเอาครับผมขอบคุณครับ ครับอีกตัวหนึ่งครับของห้อยตั้นครับพี่น้องเราเปิดไว้16ครับ16,000ครับพี่น้องต่อรองเราได้อีกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นว่าแม่สาวสีแดงครับ เก็บข้อเขาเล่าไว้ครับเนี่ยสีแดงแจ่มเลยครับพี่น้อง เพศดำนี่ต่างหาก ครับของห้อยตั้นให้นี่บ่ใหญ่ครับ ผู้ใดอยากได้ก็โทรหาเรานะครับเราสร้างได้เราเก็บไว้ให้ทุกร้อยทุกรุ่นแล้วครับผม นี่เรามีมาหลายตัวเมื่อนี้ครับลงไปให้ ว่ากัน ผลตะไคร้เรียบร้อยแล้วครับเอาเลี้ยงเอาคุณได้ ไม่ยากครับจูงไปน้ำได้ครับพี่น้อง เอาให้ตั้นขอให้ได้ขายนะครับขอบคุณครับผมให้ตั้นครับ นะ
แจ้งข้อจ้ะ
โอ้ สวัสดีครับคุณพี่คุณพี่ห้อยอย่างก่อนเหรอ
ห้อยหวีจ้ะ
ห้อยหวีจากแกงข้อเนาะได้มาจากตัวมือนี่พี่
มื้อนี้มาได้มาสองตัวจ้ะขายตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
เป็นแม่สาวสิ
จ้ะ
ขายได้ราคาดีป่ะพี่
โอ้ก็ขายออกไปซื่อๆบ่ได้หมุน
เนาะออกไปพอได้หมุนเนาะ อ๋อตัวนี้ว่าตัวไหนเนี่ยครับ
เปิดไว้16,500จ้ะ
16,500เป็นแม่สาวเนาะ
จ้ะ
อ๋อต่อรองได้อีกอยู่เนาะ
ต่อได้น้อยนึงจ้ะ
ได้น้อยนึงห้องว่าหลายสิพี่
แม่น
ห้องใกล้ๆรถเนาะ
ห้องจะจ่อกันนี่ล่ะ
16,500ก็ตัวใหญ่อยู่นะพี่เนาะตัวใหญ่ดีอยู่นะ พี่มีเบอร์บอกโทรศัพท์บอกว่าพี่
093
093
546
546
9025จ้ะ
9025นะคุณพี่หวีเนาะคุณพี่หวีมาจากแกงคอนะครับครับพี่ครับขอบคุณครับขอได้ขายครับ เนี่ยครับงัวเราก็งามนะครับนี่เพศดำ เราห้องไว้16,500ครับห้องไว้ราคาใกล้ๆนี่แหละครับต่อรองเราเอาครับต่อรองได้อยู่ครับ ครับเด้อครับเด้อโทรหาเราครับผมเอาครับพี่ครับขอบคุณครับผมขอให้ได้ขายครับมันหมานครับ ครับอันนี้เป็นแม่ลูกครับแม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยว เราเวียงที่ไปถ่ายเจ้าของเพื่อนไหนครับ แม่ก็สูง140ขึ้นครับ45ขึ้นอยู่แล้วครับสูงเป็นง้อหมูกระทบหน่อยนึงครับเป็นแม่ลูกลูกแม่พี่น้อง เจ้าที่ถามเจ้าของเพื่อนไหน บ่หูราคาเพื่อนเนาะเอาเจ้าของเพื่อนบ่เห็นครับเจ้าของบ่เห็นเอาไปถ่ายไหม เจ้าของเพื่อนไปใส่บุนี่ เนี่ยครับถ่ายบรรยากาศได้เบิ่งนะครับเด้อมื้อนี้อยู่ตลาดแห่งนี้เพิ่นก็เอางัว เอาควายลงรถครับพี่น้อง ก็ไปจังซี่แหละครับถ่ายบรรยากาศก็มาหลายอยู่พี่น้องมื้อนี้งัวควายก็ ใต้ห่มไม้พี่น้อง ถ่ายบรรยากาศได้เบิ่งน้ำครับพี่น้อง ครับเจอแล้วครับเจ้าของพี่ครับสวัสดีครับผม
ครับผม
ครับผม อ่านคุณพี่ได้ตัวไหนมาวะเนี่ยเป็นลูกแต่
ครับผมในเพจลูกวันสองคมครับ
สองโคมโคมนี่ว่าอะไรเนี่ย
ผมนี่เอาไว้20,000ครับ
20,000กับอีก1,000เป็นแม่ลูกลูกแม่ที่พ่อ
ลูกผูครับ
โอ้ลูกปู่เนาะ20,000เอาท้ายชัดๆก่อน แม่ลูกลูกปู่เนาะแม่ทับยังนี่พ่อ
ยังครับยัง
แม่ก็ยังมาทับเนาะโอ้แต่ลูกก็ทับดีนะแต่ลูกขาบักใหญ่เลยครับพี่น้อง ลูกสีแดงขาบักใหญ่ครับ ลูกก็สูงประมาณ110 115ได้แล้วครับผมเนี่ยลูกอะครับ ลูกตัวใหญ่ แล้วเปิดไว้20,000กับอีก1,000เนี่ยครับเนี่ยพี่น้อง พ่อต่อรองได้อยู่บ่ครับเนี่ย
ครับผมต่อเลยครับ
ต่อรองได้อีกเนาะครับเอาคุณพ่อบอกเบอร์ผมนะ
061
061
5531
5531
485ครับ
485คุณพ่ออย่างครับผม
ห้อยเดียดโคกไซครับ
ห้อยเดชโคกบัวชัยเนาะคุณพ่อเนาะคุณพ่อขอบคุณครับเดี๋ยวอันนู้นน้ำเนาะที่ผมไปท้ายเนี่ยเนาะเดี๋ยวผมไปท้ายให้อีกก่อนครับผมครับ อันนี้ครับอีกตัวนึงครับของพี่ห้อยเดชโคกบัวชัยพี่น้องเด้อลองห้องไว้17,500ครับ เป็นลูกแม่พี่น้องเป็นแม่ลูกลูกแม่ ครับ17,500เป็นแม่ลูกพี่น้อง เนี่ยครับแม่เขาอะ ของพี่ห้อยเดชครับพี่น้องอันเดียวกันนะครับพี่น้องแล้วกับง้อเมื่อกี้เนี่ยครับ พอต่อเราอยู่ด้วยครับพี่น้องตัวนี้ก็ได้ แม่เราจอยอยู่แม่แต่ลูกก็กินนมอยู่นะครับเนาะ
เพราะว่างัวหลายตัวเราซื้อหลายตัวมันมีรถ
กินยาเป็นว่าล่ะมันคือ
โอ้ยพุ่นน่ะเจ้าโมเจ้าบังพูดตะกี้หยาวยาวๆเนี่ย
เราเปิดไว้เท่าไหร่นะห้อยเนี่ย17,500ที่เราว่า
ครับผม 17,500
ต่อรองได้อีกเนาะ
ต่อรองได้อีกล้านหนึ่งครับ
โอ้ผู้เราต้องได้เป็นวายอีกต่างหากดีแล้วได้ของพ่อให้เดชเรา
แต่ว่า สดสดซิ่งๆเนี่ยครับนี่
แต่เป็นลูกหนึ่งได้เนี่ยครับบุงทงเนาะ
หัวลูกแรกครับ
เนาะ
สมัยตะกี้เขาซื้อ40,000เหรอเมียมัน
แต่ แมนอยู่แมนอยู่แต่
ออกลูกแล้วก็จ้อย
หัวโล้นอีกต่างหากเนาะห้อยเนาะแม่ลูกตัวแม่อีกต่างหากเนี่ยเด้อเนี่ย17,500วันนี้ไหมซื้อลูกแถมแม่แล้ววะนี่
เนี่ยครับลูกราคาทำกันเลยครับนี่
ซื้อลูกแถมแม่
เออซื้อลูกแถมเมีย
<laughs> ผมว่าเนี่ย
บ่แม่นเมียแถมลูก
<laughs> เอาขอให้หวานครับขอให้เดชครับขอบคุณครับ ครับมีการซื้อขายกันแล้วพี่น้องเด้อ
เอาก็ขายอยู่ในวันว่าซื้อให้เนาะ
อันตัวนี้คุณขายมาใส่นี่คุณพ่อสวัสดีครับผม
ครับ
ตัวนี้คุณพ่อมาใส่เนี่ยพ่อเนี่ย
เอาจากเด้อลืมถามอีกแล้ว
คุณพ่อซื้อตัวใดเมื่อกี้นะ
ชื่อแม่ดำกว่า
แม่ดำคุณพ่อซื้อว่าไอ้ขายเท่าไหร่นะเอาขายต่อเท่าไหร่อีกนะ
สองหืม
ว่าต่อดูเนาะ
เพิ่นที่เอาไปเลี้ยงแม่วะน่ะ
โอ้ อันเพิ่นซื้อเท่าไหร่นะพ่อ
22,000
ซื้อ22ราคาซื้อเนาะ
ครับ
เอาอันนี้
22,200
โอ้สมมติ2,200คุณพ่อซื้อเราจะเอาไปให้เจ้าของเพิ่น
ครับ
โอ้16เอาคุณพ่อเดี๋ยวคุณพ่อผมขออนุญาตไทย
ครับครับครับ
ครับวันนี้พ่อคุณพ่อบุ้งคุณพ่อบุ้งสวัสดีครับผม
ครับ
ครับคุณพ่อช่องพอเพียงตัวไหนได้คุณพ่อเด้อ
ครับครับครับ
ได้จากตัวแล้ววันนี้เอามาขายนะมาเสื้อ
มาขายเพราะนั้นไม่ขายผัวทั้งรถผมบ่
ของเจ้าของยังไม่ทันได้ขาย
บ่กับแม่ลูกนอนนี่บ่
เอาครับครับอันนู้นซื้อไปฝากพี่น้องดินะ
ครับซื้อฝากพี่น้อง
22,500 200
200
เอาครับคุณพ่อครับขอบคุณมานะครับเด้อครับถ่ายพวกนี้กันครับผม
ครับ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  ไปเรื่อยๆหัวหน้าไว้บัดนะ
ครับครับครับ เอาเป็นแม่ลูกดิพ่อบวงเนี่ยมันเป็นแม่ลูกเดียเอาเป็นแม่ลูก22,000มาตัน ว่าจะไม่เป็นแม่เดียวบ่แม่นต้นนั้น
แม่ลูกครับเพิ่งออกไหม
โอ้ลูกผู้เดีย
ลูกปู่ครับ
โอ้เราเป็นแม่ลูกผู้ตัวนี้ซื้อไปแล้วครับพ่อบุงเราซื้อไปแล้วเราซื้อไปฝากพี่น้องแล้วครับ22,500เป็นลูกผู้หัวจะออกใหม่ๆเนี่ยครับ
ครับครับ ครับใจบุญว่าจะลน
ครับ22,200บ่ได้ครับซื้อไปเลี้ยงเอาไว้โอ้ยราคางัวเนาะ พอซื้อพอเก็บขนาดได้เนี่ย
ซื้อไปเฮ็ดสม
ให้สมก็ได้กำไรนะพ่อเนาะโอ้ พ่อได้อย่างมาเนี่ย
มานำกันนี่ล่ะ
นี่แน่มาเอานี่เดี๋ยววะเตี้ยเอา ปาดงัวตัวบักทอใหญ่20,000 กว่าบาทหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งครับได้ลูกอีกต่างหากเอา นี่แหละครับราคางัวตอนนี้ครับผู้ใดมีอยู่ข้อก็ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้ออยากขายก็ได้ อยากขายก็เบิ่งเอาที่อยากเก็บไว้ก็เบิ่งเอาครับพี่น้อง
โอกาสว่าดำเท้ากัน เออเจียง
อันนี้เพิ่นห้องไว้16ครับเนี่ยเจ้าของเพิ่น ห้องไว้16,000พี่น้องเนี่ยครับเทียบใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
เว้ยมันก็ได้ นมบ่ดี นี่หล่ะทำเงิน ตัวเกินอยู่ทั้ง
เอาไทยเบิ้งครับเพื่อนห้องไว้เอา เพื่อนห้องไว้หลายละ17ครับพี่น้อง เป็นหัวผูแล้วพี่น้องเด้อเนี่ยต่อรองได้อีกอยู่เจ้าของบ่เห็นเพื่อนหรอกครับเพื่อน ก็ถามในห้อยเพื่อนว่าห้องไว้17กับไทยให้เบิ้งครับเทียบให้เบิ้งพี่น้อง เอา มันจะอารมณ์บ่ดีปานใดเลยเพื่ออากาศมันเย็นอยู่ครับน้อย อากาศคือดีอยู่คืออารมณ์บ่ดี อยากเปลี่ยนเจ้าของ เอาไปท้ายกล้องให้ใจเย็นๆครับนี่คนห้องไว้ไลฟ์17ได้พี่น้อง
เนี่ยหัวหน้าแม่ลูกอ่ะ
ครับ
ทับจนที่ออกแล้ว
ครับวันนี้มาอยู่กับของพ่อบุงเนาะพ่อบุงเนาะวันนี้งัวพ่อบุงเองเนาะพ่อบุงเนาะสวัสดีครับพ่
ครับครับครับ ครับ ครับ
อบุงได้งัวแม่ลูกมา
ครับ
แม่ลูกโอ้ลูกชาวเล่ตัวเนี่ยพ่อ
ครับครับครับ
โอ้งามแท้เอา
เป็นแต่เลี้ยงแต่กินอยู่เงิน
เป็นตาเลี้ยงตาเก็บขนาดได้เนี่ย
ทุนหน่อยแม่กับมานี่ครับที่หาเดือนแล้ว
แม่ก็มีลูกแล้วเดีย
ครับ
โอ้แม่ก็มีลูกแล้ว4 เดือน
ครับ
คุณพ่อเปิดไว้เท่าไหร่พ่อบุง
เปิดเป็นเช้าเอ็ด
21 2,000กับ100เนาะไอ้20,000กับ1,000เนาะ เอาคุณพ่อบุงบอกเบอร์ผมนะเดี๋ยวผมไปแทงหน้าให้ มีเบอร์สับบ่
เบิกจำมาได้เลยว่านะ
บ่เป็นหยังครับ มานี่ ตรงรุ่นนี้ครับ
ครับตรงรุ่นนี้
นี่ของแท้เด้อครับเนี่ยของพ่อบุงของแท้เนี่ย
<laughs> ของแท้เลย
นี่ครับเบอร์เรานะครับเด้อของคุณพ่อบุงครับ
ครับ
081 025 1400 081 025 1400เอาครับพ่อบุงครับขอบคุณครับกดได้ขาย
ครับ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  เบิ่งตั้งนานแล้วพนะ
เบิ้งให้คุณพ่อฝากช่องพอเพียงนั่นพ่อเด้อมาเป็นลูกเป็นหลานอยู่คอนสวรรค์แล้วบัดนี้
ครับครับครับ
ครับที่มาไทย ก็เป็นลูกเป็นหลานนำคนหนึ่ง เนี่ยครับแม่เขาอะเป็นลูกแรกคือลูกไหนคือพ่อเนี่ย
ลูกถามครับ
โอ้ลูกสาวแม่ก็ยังสดอยู่เลยพ่อเนาะ
แม่ยังสดอยู่ครับง้อเขาเรียกมอดีครับง้อตกแล้วโลกไปว่าได้
โอ้แต่อ้างเขาดีด้วยนะพ่อเนาะ
ลามหลักเดียวลืมครับ ครับ
ขนาดเลี้ยงแบบบุฟเฟ่ต์นะพ่อเนาะ
ครับครับ
เอาแม่เขาคืองามลูกเขาคืองามแท้เนี่ย
ครับเนี่ยดีทำไหม
เนาะ
ครับ
ลูกลูกพุ่นละเชาเล่ตัวแม่พ่อโอ้21,000นึงอะ
ครับต่อรองกันได้
ตกลงได้อีก
ครับนั้นอยู่ใกล้กันไปส่งฟรีบุละ
มันอยู่ใกล้กับทงฟรีอีกเนาะพ่อบุงเนาะ
ครับครับ
เอาครับพ่อบุงขอได้ขายนะครับเด้อครับผม เนี่ย แม่เขาก็ท้องอีกต่างหาก
ห้องนี้จะหาที่เดือนแล้วครับ
โอ้ สองตัวได้สามตัวเป็นตัวนี่21,000นี่ไหม
รับประกันเลย ครับรับประกันเลย
ประกันท้องอีกต่างหากเนาะพ่อบุงเนาะ
ตรวจเลยตรวจกับพยาน
เออตรวจก็ได้
ครับ
โอ้ยมันกระตุกตัวเท่าไหร่นี่21,000นี่เอามันก็
ตัวละ10,500
นั่นน่ะ เนี่ยตัวเนี่ย 10,500เบิ่งด้วยตัวแม่เนี่ย
มันก็บ่เป็น 15,000กันที่รถไหนกันอีกอยู่คือเขา
แม่นเอาถ้าตีตัวละ10,000เอา
ครับ
ง่ายๆนะพ่อบุงเนาะนี่เนาะ
ครับ
เบิ่งดิเนี่ยเอาแค่ลูกมันตัวมันนี่ <laughs> โอ้ยตายราคางัว เอา
ครับครับ
คุณพ่อครับขอบคุณครับผม
ครับครับขอบคุณครับหัวหน้าครับ
ครับครับครับ ได้ครับได้
นายแอด กาแฟมา เอาน้ำมากินด้วย
ครับนี่เป็นงัวแม่ลูกครับเพิ่งขายกันแล้วพี่น้องเด้อเห็นของงัวห้อยปัง จากเพิ่งขายเท่าไหร่บุนี่ครับ งามเนี่ยครับตัวบักใหญ่ แม่ลูกกับลูกเป็นสาวแล้วครับพี่น้อง ของห้อยปังลงไปแล้ว เจ้าที่ถ่ายเบิ่งว่าเพิ่งขายกันเท่าไหร่ ที่ถ่ายเบิ่งพี่น้องเพิ่งขายกันเท่าไหร่เดี๋ยวถ่ายเบิ่งก่อน ห้อยปัง ขายแล้วทีเนี่ย เอาเปิดเท่าไหร่เนี่ย
เปิด6 9ครับ
เปิด69,000เป็นแม่ลูกลูกตัวแม่เนาะ
ครับแม่ลูกลูกตัวเมีย
โอ้ลูกเป็นตัวไหน
ลูกเอ ยังก็ละฮิวโก้
ลูกเฮียโก้เนาะแม่เขาท้องยังไง
แม่ ผสม KF31 ไว้ได้เดือนหนึงแล้วครับ
แม่ผสมไว้ 31แล้ว แม่ผสม KF31 1 เดือนเนาะอายุเป็นลูกเฮียโก้เปิดไป69เนาะ
ครับ
เอาให้บังเบอร์บอกเบอร์พี่นะ
093
093
765
765
9874ครับ
9874ห้อยปังผู้เขียวเนาะ
ครับแม่สูงจะ160แล้วครับแม่
ครับผม แมนแมนแมนให้สูง160เลยเลยเนี่ย บอกใหญ่เลยเนาะห้อยเนาะแม่ก็เป็นลูกเท่าไหร่นี่ลูกที่เท่าไหร่นี่
ลูกที่สองครับ ตัวนี้ลูกที่สอง
ลูกที่สอง อ๋อท่านี้ตัวที่สามในท้องเนาะลูก F61 เนาะ668ว่าลงบ่ห้อย
แมนครับ ไอ้ล้อเขาโอนมาจำอยู่ครับ
โอ้เขายึด
แต่ว่ารอโดนแล้วล่ะ <laughs> ครับ
โอ้มีคนอันบ้าไปแล้วเตี่ย
มันมีคนซื้อก่อนก็ขายก็ครับท่านโอนมาจำ
เออมีคนก่อนก็ขายก่อนเนาะแต่มีคนสนใจแล้วเนาะ
งานครับ
ครับครับเอาขอให้หมานๆครับผม
ครับ
แม่บักใหญ่เนาะ ตัว
แล้วก็140,000 150,000ครับยัง
เนาะแล้วก่อนก็เป็นราคาหลักแสนแล้วครับพี่น้องเบิ่งเด้อราคาหลักแสนก็เหลืออยู่ประมาณ บ่ถึง70,000 80,000ทำพี่น้องบ่ถึง70,000เนาะเป็นราคาห้อง69,000ลงห้องไว้นะครับพี่น้อง
ครับต่อได้อีก
ตัวได้อีกนะครับไปส่งให้บ้านพร้อมน้องห้อยมาปังเนาะ
ครับ
พูดล่ะครับป๊าดงอตัวบักใหญ่มันก็ตกตัวละเท่าไหร่นี่30,000
34,500
เนาะเนี่ยแต่แม่มันดูเดี๋ยวครับแม่มันตัวบักใหญ่
ตัวละ34,500
34,000นี่เป็นราคาห้องซื้อๆเด้อเนี่ยครับ
เงาไงเรียบดีครับ
เนาะ
เชื่องครับหัว
หัวเชียง ผมมีตำหนิตรงน้อยเนาะ
รับประกันตำหนิทุกอย่างครับ
ครับผมเอาค่อยปานขอได้ขายครับหมานๆครับผม
ครับผมครับไม่มีครอบหัว
นี่ครับเป็นแม่ลูกของอีหอยเพิ่นกำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเดี๋ยวไปถามให้
จะเติม4,000จากร้อย เอาว่าตีรถเนาะ จะเติม4,000เอาเติม10 ปีเท่าไหร่ ขาไก่แล้วเราแล่นไปสูง ขาไก่เราบ่ไปอยู่บ้านไหน
อยู่บ้านไหนล่ะครับ
น้องแดงไง พูดว่าคอนสวรรค์คน มีเรื่องเนี่ย
พอดีละ
4,500
14,500ครับห้องอันนี้ครับต่อราคากันอยู่
เอาหนาวไปหาเราให้เราจับเบิ้ง เราจะ4,500
หนาอึดตึด
400-500รถไปทางพุ่นผู้อื่นดอกครับจ้างเพิ่น
เดี๋ยวจ้างให้เดี๋ยวจะว่า
300
นะครับ
ให้ค่ารถอ่ะ
ห้องกันไว้กำลังต่อรองกันอยู่พี่น้องเด้อเนี่ยไทยให้เบิ่ง
หาคนผูบ้านให้มันถือของให้
เป็นว่าแม่สาวพี่น้อง แม่สาวนางนาดีครับพี่น้องอ้วน คุ้นเชื่องพร้อมเด้อพี่น้อง
แดงดีสีไม่ตก
แดงดีสีไม่ตก
14,500ครับหมองขาย
ครับเพิ่นห้องไว้ 14,500
อย่างนี้นะอย่างน้อยที่บ่ได้ที่จะได้20,000ได้อย่างน้อย
บ่องว่าบ่องขายครับพี่น้อง กำลังต่อกันอยู่
อย่างน้อยมันจะได้20,000
นางดีนะครับสันหลังแปรเรื่องเปล่งเลยพี่น้องเลย งอน้อยๆได้เนี่ยงอพอปีเท่านั้นบ้างเนี่ยห้อย
บ่ครับบ่ทันพอดอก
เนาะ7-8 เดือนน่ะ
13
เอานั่น
13ขาดทุน
เอา นั่นใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้กันแล้วเอา เว้ากันเอากันอีก
ว่าหน่อยบ่ได้บ้านหลายดอก
นั่น
ว่าจะ4,300ละไป
กำไร200 300ก็เอา
เราก็ว่าจะเอา300เราละ พอซื้อก็มันแดงดี
ครับนี่มาอยู่กับ อันนี้ ซื้อแล้วรวยเนาะ ซื้อแล้วรวยมายังไหมครับมายัง
หนังจ้า
โอ้เอาไปเรื่อยๆเด้อเอาครับขอให้หมานครับนี่ครับของแท้นะครับซื้อแล้วรวยนะครับเนี่ย
จ้า
ซื้อแล้วรวยรวยอีหลีเอาครับครับ ครับนี่เป็นแม่ลูกของห้อยต้นพี่น้องเดี๋ยวถ่ายให้เบิ่งครับนี่แม่ลูกลูกตัวแม่เด้อพี่น้องเด้อเนี่ยถ่ายไว้ก่อนเพิ่นกำลังขายอยู่เดี๋ยวผมจะถามราคาเพิ่นให้ครับเจ้าของเพิ่นกำลังขายงัวอยู่
ว่า
งัวแม่ลูกลูกแม่ครับพี่น้องเดี๋ยวจะถามเจ้าของเพิ่นให้เด้อว่าราคาเท่าไหร่ เจ้าของเพิ่นอัน ขายงัวอยู่ครับพี่น้อง เป็นงัวของห้อยต้น นี่ครับของพี่เพิ่นถึงครับเพิ่นขายแล้วครับ10,500พี่น้อง ขายเทียบราคาให้เบิ่ง ขายอยู่ตลาดนัดบ้านขามพี่น้อง งัวแม่สาวนาเก็บนาเลี้ยงพี่น้องเนี่ย ราคาว่าแพงมื้อนี้มีราคามีแต่ พอซื้อพอเลี้ยงครับพี่น้อง ครับเป็นงัวแม่ลูกแล้วพี่น้องเนี่ย เป็นห้องไว้14,500พี่น้องเป็นห้องไว้14,500เฉพาะตัวนี้นะครับ เฉพาะตัวผู้มันนะครับเฉพาะลูกมันนะแต่แม่เท่าไหร่บุเนี่ยครับยังไม่ได้ถามเพิ่นเบิ่ง ผมถามเขาว่าห้องไว้14,500ครับตัวนี้เฉพาะลูกนะครับ เอาครับเมื่อนี้ก็ ถ่ายบรรยากาศให้เบิ่งน้ำพี่น้องงัวกับมาหลายอยู่พี่น้องการซื้อขายก็ดีพี่น้องซื้อได้ก็ท้ายรถท้ายร้ายแบบนี้แหละครับพี่น้อง แล้วบ่าวพอเพียงก็จะขอจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้ ตลาดนัดบ้านขาม ไว้เท่านี้เดี๋ยวถามให้เบิ่งก่อน โอ้ ได้ขายแล้วตัวนี้เช้าเรียสองตัวนี่ เตี้ย
ซื้อเติมได้ปะ
โอ้ซื้อเติมเตี้ยเอากลับบ้านดิยังไง
ซื้อเติมขายต่อเนี่ยแหละครับ
เอา เอาขอเดินทางปลอดภัยเด้อน้องห้อยเด้อจะกลับบ้านเดีย
กลับบ้านจ้ะ
เอาครับเอาโชคหมานครับโชคหมาน ครับขอจบคลิป ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้จบคลิป ตลาดนัดบ้านขามไว้ตั้มนี้ครับของห้อยตันนะพี่น้องเด้อสำหรับวันนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องพอเพียงเลี้ยงตัวได้น้ำพี่น้องสำหรับวันนี้สวัสดีครับ